วันนี้ครับผมจะมาบอกความลับของที่ชาร์จรถ Tesla ตัวเล็กๆแค่นี้ มันมีความลับอะไรบ้าง มันมีฟังก์ชันพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมาบอกกันครับ ก็หลายๆคนน่าจะเห็นกันแล้วเนาะผมได้ซื้อรถ Tesla มาใช้งานเนี่ยก็น่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับวิ่งไปเป็นระยะทาง สองพัน กว่าโลแล้ว วันนี้ผมจะไม่มารีวิวรถ Tesla ครับแต่ผมจะมารีวิวตัวที่ชาร์จรถ Tesla นะครับมันมีความลับที่แบบว่าเชื่อไหมผมใช้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จรถอย่างเงี้ยที่เสียบปลั๊กไฟบ้านชาร์จในชีวิตประจำวันมาเดือนกว่าแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีฟังก์ชันลับหลายๆอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนสายตัวนี้นะครับเพื่อให้มันรองรับการชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการชาร์จเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทดลองกันดูครับมาตามมา ความลับที่หนึ่งครับการที่เราจะชาร์จรถเนี่ยเราต้องเปิดไอตัวช่องชาร์จตัวนี้ใช่ไหมครับซึ่งถ้าสมมติใครซื้อตัว Tesla มาแรกๆเนี่ยน่าจะไม่รู้ว่ามันมีฟังก์ชันลับครับช่วงแรกที่ผมซื้อรถมาเนี่ยผมไปกดเปิดที่หน้าจอมันจะมีช่องให้สำหรับการเปิดพอร์ตชาร์จนะครับแต่ถ้าใครใช้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จของตัว Tesla เมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะครับถ้าเราดึงสายออกมาเรามาดูในส่วนของตัวหัวนี่ครับดูเรียบๆไม่มีอะไรเลยแต่ตัวนี้มันจะมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มครับให้เราทำการกดปุ่มตัวนี้ค้างนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูนะผมไม่ต้องทำอะไรนะครับรถไม่ได้สตาร์ทเลยวันนี้กดปุ่มค้างครับ เปิดอัตโนมัตินะครับสามารถเปิดฝาได้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องกดอะไรกับรถแล้วเราก็เสียบเข้าไปครับแล้วเดี๋ยวรอดูไฟสถานะนะครับมันก็จะชาร์จได้อัตโนมัติเลยนี่ขึ้นเป็นไฟสีเขียวนะครับต่อมาครับถ้าสมมุติเราอยากจะถอดที่ชาร์จเนี่ย มันไม่สามารถถอดได้นะครับมันจะล็อกซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกตามตรงเนาะครั้งที่ผมซื้อรถมาแรกๆเนี่ยก็ไม่มีใครบอกเช่นเดียวกันผมต้องเดินไปกดที่หน้าจอนะครับว่าให้มันปลดล็อกพอร์ตชาร์จนะครับแล้วก็เดินออกมาเพื่อดึงสายชาร์จนะครับมันยุ่งยากและมันลำบากมากครับมันก็มีวิธีเหมือนกันเลยครับก็คือให้ทำการกดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ครับจะขึ้นเป็นไฟสีขาว จะสามารถถอดได้เลยคือถ้ามองผ่านๆเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะครับว่ามันมีตัวปุ่มพอเราถอดเสร็จปุ๊บจะปิดฝาอัตโนมัตินี่คือความลับที่หนึ่งครับ ความลับต่อมานะครับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ Tesla ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้เนี่ยหลายๆคนถ้าเคยใช้ใช่ไหมมันจะรองรับไฟเนี่ยได้สูงสุดที่แค่สิบแอมป์เท่านั้นนะครับหัวปลั๊กจะมาเป็นหัวอย่างนี้เลยนะครับซึ่งไม่สามารถเสียบที่บ้านได้เราก็ต้องไปหาซื้อตัวขาแปลงหัวแปลงมานะครับใช้อย่างเงี้ยร้อนและอันตรายมากผมไม่แนะนำนะครับและในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้อยากจะมาบอกหรอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันอันตรายนะครับแต่มันมีวิธีการเพิ่มกำลังไฟครับให้ตัวที่ชาร์จรถตัวนี้เนี่ยมันชาร์จได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดลองใช้ตัวหัวปลั๊กอันนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่รถกันว่ามันรองรับความเร็วในการชาร์จเนี่ยสูงสุดกี่แอมป์นะครับป่ะเดี๋ยวลองเสียบดูถ้าสมมุติเราใช้สายเดิมเสียบชาร์จนะครับเนี่ยเรามาดูในส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะเขียนว่ารองรับการชาร์จได้ความเร็วสูงสุดที่สิบแอมป์ใช่ไหมครับเราก็จะปรับได้สุดเพียงเท่านี้ครับแต่มันจะมี trick ง่ายๆเพียงแค่เปลี่ยนสายครับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ก็ที่ผมบอกว่าให้มันเปลี่ยนสายนะครับ คือไอตัวสายตัวนี้ตอนแรกผมก็ไม่มีความรู้ว่าเฮ้ยพอมันเปลี่ยนปุ๊บมันจะได้กำลังไฟเพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมเปลี่ยนเนี่ยเนื่องจากว่าผมไม่ไว้ใจไอตัวหัวแปลงตัวนี้นะครับมันบอกว่าได้ สิบ แอมป์ก็จริงแต่เวลาชาร์จจริงเนี่ยร้อนจีมากผมต้องปรับไปแค่ เจ็ด แอมป์นะครับซึ่งพอมันเป็นหัวเงี้ยก็ไม่สามารถเสียบในไทยได้นะครับผมก็เลยไปหาซื้อสายตัวนี้มาครับมันจะเป็นหัวแบบปลั๊กของไทยเลยนะครับเอามาเปลี่ยนในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผมจะใช้อะแดปเตอร์ตัวเดิมถอดดึงตรงๆนะครับแล้วก็ใส่สายตัวใหม่เข้าไปนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับเท่านี้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มันจะสามารถเสียบได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองเสียบนะครับและเดี๋ยวเราไปลองดูกำลังไฟว่ามันจะกลายเป็นกี่แอมป์จาก สิบ แอมป์กันครับเนี่ยครับหลังจากเปลี่ยนสายนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น max สิบ แอมป์ใช่ไหมครับเราสามารถปรับให้เป็น สิบสอง แอมป์ได้แล้วครับนี่คือสายแบบที่เสียบเข้าปลั๊กไฟบ้านธรรมดานะครับจริงๆมันยังมีอีกเส้นหนึ่งครับมันจะเป็นแบบ สิบหก แอมป์เป็นยังไงผมมีคลิปให้ชมครับก็สำหรับอีกสายหนึ่งนะครับมันจะเป็นหัวกลมๆนะครับอันนี้ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคือ type อะไรนะครับถ้าเราเปลี่ยนสายตัวนี้เนี่ยแล้วเราลองเสียบชาร์จรถดูนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันจะขึ้นไปที่ สิบหก แอมป์เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเส้นครับเขาจะเป็นหัว power plug นะครับเป็นปลั๊กหัวกลมๆสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนสายตัวนี้เป็น power plug เดินสายไฟบ้านให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราลองมาเสียบกับที่ชาร์จของทาง Tesla เนี่ยมันจะรองรับได้สูงสุดถึง สามสิบสอง แอมป์นี่เลยครับตามในคลิปที่แบบเขาถ่ายมาให้อันนี้ผมต้องขอขอบคุณคลิปคนขายตัวสายตัวนี้ด้วยนะครับก็เป็นคนไทยนั่นแหละเขาก็แบ่งปันความรู้ให้ผมนะครับว่าเฮ้ยมันสามารถทำอย่างนี้ได้มันสามารถเปลี่ยนและเพิ่มความเร็วในการชาร์จได้ครับ ก็เรียกได้ว่าไอตัวแท่นชาร์จของ Tesla เนี่ยมันก็มีความลับอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดฝาพอร์ตการชาร์จนะครับหรือแม้แต่กระทั่งแค่เปลี่ยนสายไฟอ่ะก็ทำให้มันสามารถชาร์จเร็วขึ้นได้นะครับซึ่งกำลังไฟในการชาร์จแบบ สามสิบสอง แอมป์เนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะว่ามันใช้เพียงพอเลยไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อตัว power wall มาติดนะครับอย่างที่บ้านผมเนี่ยผมก็ยึดไอตัวที่ชาร์จเนี้ยแล้วผมก็ใช้สายแค่นี้เลย สิบสอง แอมป์นะครับเนื่องจากว่าส่วนตัวผมผมไม่ได้ใช้งานรถเยอะมากนะครับถ้าสมมติผมไปใช้งานรถวันหนึ่งผมชาร์จแบตถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมวิ่งวันหนึ่งเต็มที่เลยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับชาร์จตอน สองสาม ทุ่มตอนประมาณ หกโมงเช้าชาร์จที่ สิบสอง แอมป์มันก็กลับไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ถ้าสมมติใครใช้รถเยอะมากกว่านั้นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ทำการเดินสายไฟหนึ่งเส้นนะครับให้เปลี่ยนเป็นตัว power plug นะครับทีเนี้ยคุณก็จะสามารถชาร์จได้ถึง สามสิบสอง แอมป์ด้วยกันนะครับ สามสิบสอง แอมป์นี่ก็ชาร์จได้เร็วมากถ้าสมมติใช้แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วคุณก็ชาร์จกลับไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลาแค่ สามสี่ ชั่วโมงก็น่าจะเต็มแล้วนะครับซึ่งเราก็ต้องกลับบ้านมานอนอีกวันเราก็ใช้งานรถแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียตังค์ซื้อพวก wall charge ราคาแพงๆที่ขายกันแบบโอ้โห เจ็ดแปดหมื่นแต่พวกนั้นก็รองรับไฟสามเฟสจะเร็วมากกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับโจทย์ในการใช้งานนะครับก็ฝากไว้แล้วกัน trick สั้นๆง่ายๆสำหรับที่ชาร์จตัวรถ Tesla รอบหน้ามีอะไรเจ๋งๆอีกของ Tesla เดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ